ตากสมุนไพรเนาะ หมู
หมู
มันหมูแขวนไว้แบบนี้เลยแล้วก็เส้นทางที่นายพรานพาเราเลาะเข้าป่าในวันนี้นะตอนลื่นนะครับเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมาก
เขาแขวนไว้แบบนี้เลย
มาแล้วครับนี่
ฝนตกแล้วโอ้โห
ครับก่อนที่จะเข้าสู่เวียงแหงก็จะเจอกับกำแพงก่อนเข้าด่านนะครับ ตรงนี้ก็มาอุดหนุนร้านค้า มีของขายต่างๆมากมายผลไม้สตรอเบอรี่นะ ผักต่างๆนะครับ
อันนี้ห้าสิบอันนี้จะเป็นหกสิบ อืม ร้านเดียวกันนะ ใช่ คนละร้าน คนละเจ้า
อ๋อคนละเจ้าเนาะ
อ๋อ
อันนี้รีรีซอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ซอ
อ๋อรีซอร์เนาะสตรอเบอรี่สดๆเลยนะครับ
ขายถั่วก็มี ถุงห้าสิบเองนะ ถูกมากเลย
ซื้อไปฝากนะ ก็มาเยือนอีกครั้งหนึ่งที่เวียงแหงไม่ได้มานานมากเลยนะของขายพื้นบ้านต่างๆ
ลูกเล็กเหรอ
ครับ
อันนี้สามถุงร้อย อันนี้สี่ถุงร้อยค่ะ นี่มีหลายอย่างเลยนะคะมังหลอด ถั่วแดงเกี้ยเนาะผักกาดดอง โอ้หน่วยนี่อย่างนี้ ดำๆเนี่ยลูกไหนดอง อ่ะอุดหนุนสตรอเบอรี่กับส้มสาวนะคะ
ครับตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่บ้านของ คุณพ่อน้องลูกแพะนะครับ ซึ่งเรานัดกันแล้วนะ เมื่อคืนฝนตกหนักนะคุณเองเนาะ
แม่อากาศสดชื่นมันสดใสเลยเนี่ย
ตอนนี้อากาศสดใสเลยครับ
ค่ะ ช่วงนี้เขาก็ปลูกหอม เออลืมบอกที่นี่ที่ไหนพี่เบียร์
ที่นี่เวียงแหงครับ
เวียงแหงนะคะ
ครับ
เราจะไปหาพ่อน้องลูกแพะพาเข้าป่า
ใช่
ไปหายังมะฮุ
ก็มาติดตาม
ดึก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 หน่อยดึกดุยดึกดุย
ติดตามรับชมเนาะ <laughs> ครับ
ค่ะ ตอนแรกจะไปหาปลาที่เบียร์แต่คืนฝนตกน้ำน่าจะคูนแล้วอ่ะ
ใช่
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปลานะคะ
นะสังเกตว่า พายุเข้านะครับนะ เนี่ย
น้ำเยอะ
ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับ
อ๋อ หลายฝั่งเลย
ตรงนี้เป็นปลูกหอมใช่ไหม
ค่ะ
หอมกระเทียมนะ ถึงหมู่บ้านนามนแล้วครับ
บ้าน
ที่นี่ก็จะเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ เป็นบ้านของญาติๆคุณพ่อน้องลูกแพะนะครับ เจอพระเอกของเราแล้วครับคุณพ่อโอโมชูเปอร์คร
ผมมือจัเปอร์สวัสดีครับ
บ ครับ คุณพ่อน้องลูกแพะครับโอ้โหนี่นักหาปลาขั้นเทพ คุณพ่อครับ ทำไงให้ลูกสาวหาปลาเก่งได้เนี่ย <laughs> ลูกสาวจับปลามือเปล่าขั้นเทพเก่งมากเลยเนี่ย
น่าว่านั่นน่ะ
ครับเก่งมาก
เนาะ หัดเองนะคะ
มันมาได้มาเนาะ
ครับ
จะได้
เลยเสียดายไม่ได้มา
แต่มีนัดอยู่ที่เป้า
ครับ พอดี พอดีว่าน้องลูกแพะไม่ว่างเนาะ
เจ้า
เราก็เลยขออนุญาตให้คุณพ่อมาโซโล่เอง
ใช่
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้หาปลานะคุณพ่อวันนี้ไปหาแล้วครับ
ครับ ด้วงครับ
ด้วงในป่าเลย
ด้วงในป่าเลย
โอ้โหได้เลยครับคุณพ่อแต่คุณพ่อบอกว่าอาจจะเอาเตรียมสวิงไปด้วยเผื่อ
ครับ
ป่า
หาปลานิดๆหน่อยๆเนาะครับก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนามนเป็นบ้านของ ญาติๆคุณพ่อนะครับน้องลูกแพะครับ ก็มาติดตามรับชมนะครับว่าทริปในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่กับบรรยากาศฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับ
อากาศดีมากเลย
อากาศดีมากเลยครับพ่อครับ เวลาผ่านไปตอนนี้พอดีว่ามีสาวท้องถิ่นมาร่วมด้วยช่วยกันในการหาตัวด้วงเนาะ
ค่ะ
ใครเอ่ยคุณเอี้ยง
สาวงามบ้านนี้นะ
โอ้โอโมชเปอร์ครับโอ้น้องอย่างครับเนี่ยสวัสดีครับน้องแพรกับน้อง
น้องแพรค่ะ น้องออนค่ะ
น้องแพรกับน้องออนจะไปร่วมด้วยช่วยกันกับเรานะครับ
ไปเก็บด้วงนะ
เก็บด้วงนะครับ <laughs> อาจจะมีหาปลาด้วยครับอ่ะก็เป็นสาวท้องถิ่นบ้านนามนนะ
ชอบชอบน้องอยู่บ่อย
อันนี้คืออยู่บ้านนี่เลยเหรอครับเนี่ยครับ
อยู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋อจ้าจ้าครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเนาะ
ค่ะ
ครับไม่รู้ว่าป่าจะไกลหรือเปล่าก็มาติดตามรับชมกันนะครับนี่ โอ้วันนี้มี หลายคนเลย
สาวๆทั้งนั้น
ครับ ลุยด้วยกันนะครับ โอ้คุณยายตากสมุนไพรนะครับเนี่ย เอามาชปะ <laughs> ตากสมุนไพรเนาะ อะไรอย่างครับ
ต้มอย่างเจ้า
อ๋อขี้โย
พี่โย
อ๋อเอาไว้ใส่นี่เนาะยาสูบเนาะครับ
สุตาสาพัน
อันนี้ อันนี้ยายต้มอย่างนี้
แกงยัง แกงยังค่ะ เอามีเอามี
โอ้
ยัง
หมู
หมู
ครับอ่าต้มหมูอ่ะ
โอ้โหได้ไหนมาบนดอยกะ
ครับ
อยู่
นี่
เอาได้ปลามาเนาะ
ครับ สมุนไพรครับชาวบ้านนะ
สมุนไพรชาวบ้าน <laughs> คุณตาสับข้างในนิด
ครับ ครับ อ่ะบรรยากาศ
มาแอล
นี่คือบ้านนามนเนาะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็โอ้มีอะไรแขวนด้วยเนี่ยคนย้ายเนี่ย
เจ้า มันหมู
โอ้มันหมูนะน่ะ มันหมูแขวนไว้แบบนี้เลยแล้วก็
โอ้แขวนไว้แบบนี้เลย ที่ดัก ปลากะ
หอม
ที่ดักปลากะคะน่ะ
ที่เก็บปลาเนาะ
เหมือนที่ดักเลย
ครับ เป็นวิถี
แล้วนู่นนู่นแซะอันนี้น่ะ
สวิงหรือเปล่า
แซะแซะ
แซะ ครับ
หอมแดง
ก็รอคุณพ่อไปจัดทีมไปหาด้วงในป่ากันนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านครับ
มาแล้วค่ะ
ก็วิธีดั้งเดิมยังมีให้เห็นในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าโซนนี้จะเจริญไปเยอะแล้วนะแต่คุณพ่อ
มาแล้ว
จัดทีมมาแล้ว ครับอ่ะพร้อมลุยต่อนะคุณเองเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ทีมเราพร้อมแล้ว บุกไปในป่าด้วยกันครับ อ่ะซ้อนคุณพ่อไปแล้วครับ
ออกไปแล้วครับ
ครับ
ออกไปแล้วครับ
โอ้วันนี้หลายคนเลยไม่เหงานะ ครับ
บรรยากาศก็ดีด้วย
ครับ ภาวนาลุ้นไม่ฝนตกนะพ่อเนาะ
ครับ
ช่วงนี้พายุเข้านะครับ
เขา กลัวไปได้ไปปะโทเพราะกลัวมันลืมมา
ครับ อืม
โอ้ เอาจะตั้งถึงนี่ก่อน เพราะว่าเอาควายมันนี่เขาเอาเข้าในบ้านนะ
เลี้ยงควายนะ ครับเขาเลี้ยงกลางหน้าเลยกะ
เขาจะเลี้ยงไปเขาจะไว้ในตู้นั้นเนี่ย
อ๋อ
เพราะเขาจะแบ่งเป็นที่เป็นที่เป็นที่
ครับ
ต่างคนต่างเอาไว้ส่งของเขา
ว้าววัวงาม อ๋อท่อหัวไข่นี่ ตักแต่ว่า
โอ้ฝั่งนี้เลี้ยงวัวเยอะมากครับคุณพ่อ
เยอะ นักขนาดละ
ครับ ตอนนี้รอนายพรานอีกคนนึงมานำทีมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บบรรยากาศแถวนี้ก่อนนะครับ โอ้โห
เก็บเลยหัวแต่นักนะ
ครับนี่ ก็ วัวเยอะมากเลยครับ ครับสวยมาก นายพรานเรามาแล้วนำทางเรานี่คนนี้โอโมชอปเปอร์ครับนี่คนนี้นำทางเรานะไปเลยครับ ลุยต่อโอ้โห ทีมเราเยอะแยะมากมายครับวันนี้ครับ <laughs> ไป เลย
เลยเลยเนี่ยเลยเลย
ไปเลยครับสาว
เลยเลยยาวเนี่ย มาไทยเลยสักคนเนี่ย <laughs> นี่หลานสาว
ครับ หลานสาวเนาะ เป็นญาติๆของคุณพ่อเนาะ
ช่วงนี้มีแมงกุจีหรือยังเจ้าจี้หลอบ ว้าว เราจะไป ฝั่งนี้นะเข้าป่านิดนึง อ๋อเลี้ยวซ้าย ลงทุ่งนาโอ้ระวังนะเจ้าอันนี้
โอ้เข้าสู่เส้นทาง adventure ครับ เอ่อเป็นเส้นทางที่นายพรานพาเราเลาะเข้าป่าในวันนี้นะครับ แล้วแล้วโอ้โห ครับ สาวขับได้ไหม <laughs> เป็นห่วงนางเอกครับ น้องแพร
เออพอสบาย
ครับโอ้ทางใช้ได้ครับ นายพรานบอกว่ามีไม้หนอนป่าให้เรา ก็มาติดตามรับชมนะ โอ้นี่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายคอกวัวคอกควายแล้วพ่อเนาะ
ไม่แม่นหมดละ
แม่นหมดเลยเนาะ
หมดละ
ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นตัวละพี่ตัวละพี่แล้ว
อ่ะไปได้ไหม <laughs> นายพรานเอารถไหวไหม
มาแล้ว
ได้ไหมครับนายพราน <laughs> มาแล้ว
น้ำมันได้น้ำมันพวกเกียน
อ๋อ
งาม
ครับ โอ้นี่ถ้าเป็นช่วงตอนปลูกข้าวคงจะเขียวขจีสวยงามครับ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาไปถ้าฝนบ่ตก
ครับ
เอาลงมานี่ถึงขวดตะกี้เขาอ้อมไปขึ้นไปตรงพุ้น
อืม
ตาม
ครับ
ไปสักชั่วโมงก็พอละ
ครับ อ่ะ
เดี๋ยวเหรอ
มาแล้ว
แกเขาเขาก็ชื่อไหนแกแล้วกูเหรอ
ครับช่วงนี้ชาวบ้านก็จะปล่อยวัวปล่อยควายกลางทุ่งนะครับเลี้ยงกลางทุ่งนาแบบนี้เลยช่วงตอนที่ยังไม่ได้ปลูกข้าวนะครับ โอ้โหเป็นไงสาวๆ
เนี่ยเขารู้เขารู้ไปที่ไหนเนี่ยหรือเปล่า
โอ้ขับรถใช้ได้เลยครับ
ไปที่ไหน
แล้วก็พอช่วงตอนปลูกข้าวคุณพ่อบอกว่าจะให้วัวควายขึ้นไปบนดอยนะครับ โอ้ ทางชันอย่างนี้แหละครับมาค่อยๆขับไปนะ
<laughs> เข้าละเข้าทางทางอันนี้ละ
ครับ นี่วัวควายเยอะมากครับ สวยเนาะ ครับโอ้ระวังนะ <laughs> นี่
อุ้ย
โอ้ได้ไหมครับได้ไหม ขึ้นได้ไหมเอ่ยอ่ะ โอ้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 ใช้ได้ สาวๆได้ไหมได้อยู่ โอ้โห นี่ชนาเขียวคงสุดยอดนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
เนี่ยกลางบ้านเนี่ยขอกันง่ายเพราะกลางทุ่งแต่แต่ขอทางถนนเข้าเลยอ่ะ
อือ ครับ โอ้ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าปลูกข้าวผมมาอีกรอบครับพ่อครับ
ครับ
อืม
โอ้งามขนาดเจ้า
อืม
ลัดนาเลยนะ ช่วงนี้มันเตรียมดินจะปลูกอย่างมู้เนาะพี่เนาะ
อันนี้โครงการโลมเจ้าโครงการโลมมันจะ
อ๋อโครงการลม
แปล มันจะแปลนาให้มันกว้างๆขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ปีที่แล้วมันไปไล่ขึ้น
ขยาย เจ้า
โอ้โห บรรยากาศทุ่งนานะ ชาวบ้านก็สร้างบ้าน บ้านกลางนาเลยพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> อยู่กันอย่างนี้เลยนะ
อยู่อย่างเงี้ย
ครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหได้บรรยากาศสุดๆครับเอาสาวๆมาได้ไหมนะระวังนะ <laughs> ลื่นมาก <laughs> ตอนลื่นนะครับเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักมากครับนี่ เลี้ยงวัวกันตรงนี้นะ โอ้โห ได้บรรยากาศสุดๆคุณเงี้ยเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวมาล็อก
โอ้โห ครับ ยังไม่ถึงนะแต่ว่าเก็บเกี่ยวบรรยากาศรายทางให้รับชมครับ บรรยากาศรายทางก็จะมีเถียงนาเรื่อยๆนะ
ไอ้จะไปเอามุยนี่ก่อนมุยนี่เปียก
ครับ
เขาบอกว่าที่นี่
อ๋อมาเอาขวานครับพ่อเนาะ
ฝาด
ภาษาเมืองว่ามุยเนาะ <laughs> ครับ
ฝาดผมว่ามุย
อันนี้บ้านเป็นคนรู้จักเหรอครับพ่อ
อันนี้บ้านของพี่พี่ชาย
อ๋อบ้านพี่ชาย
กระท่อมพี่ชายนะ
กระท่อมพี่ชายนะโอ้สาวๆไม่ธรรมดาเนี่ย
สุดยอด
<laughs> ปกติไอ้ปกตินี่ขับแบบนี้ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ขับค่ะ
ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะ
ใช่
ครับโอ้โห มาแล้วครับนี
พี่เหรอ่
โอ้โหไปแล้ว อ่ะ มาเอามุยหรือว่าขวานก่อนนะ
อ๋อ
ครับ
นี่เดี๋ยวพัดตอนรูปพี่กรอยัง
โอ้โห
พัดตอนรูปพี่กรอแล้วล่ะหายแล้วเดี๋ยวจะเดินไปแล้วเนาะ
อ๋อจะเดินไปเหรอครับ
เดินไปแค่ไม่ไกลหรอก
อ๋อ อันนี้คือเอามอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้เหรอครับ
มอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้
ถ้าจอดแต่พูดก็ได้แต่ว่ามันขึ้นดอย
อ๋อเดินดีกว่าเนาะครับนี่นี่คือนายพรานนำทางเรานะคุณพ่อก็บอกว่าให้เอารถจอดไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปครับ เอาแล้วฝนจะตกหรือเปล่า
กีฬาเนี่ย
สาวๆเดินไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับ
ไหวไหว
ไหวเนาะครับโอเคสาวๆว่าไหวเราก็ไหวอ่ะ ครับโอ้พี่สาว <laughs> เคยหาปลากับเรานานมาแล้วนะที่เวียงแหงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณไม่แน่ใจว่าไกลหรือเปล่าต้องถามคุณพ่อไกลไหมครับคุณพ่อ
กิโลทุกอย่าง
ที่เหงาแล้วตอนนี้มันไม่จับบ่อย
พันจีจ้ะ จะพันจีนะ
ตื้อหน่ะกิโลละเดือตื้อ
ประมาณกิโลถึงอ่ะ
แต่ตื่นแหวพี่เตยเรา
ไม่ไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงกิโล
ประมาณสัก
ไม่ถือกิโลหรอกแต่ว่ารถไปถึงอยู่นะแต่รู้นี่มัน
อ๋อดูทางมันจะลื่นนะพี่เนาะ
โลกมาหมด
เดี๋ยวเดิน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 
ให้เดินดีกว่าใช่ไหมครับ
เดินเดินเล่นไปบ้าง
เพราะว่ารู้อันนั้นโลกอัน
ได้ได้โอ้แต่ฟ้า แต่ฟ้าร้องนะตอนเนี้ย
ไฟระดับ แล้วบอก
ฝนมาแล้ว โอ้โหหาหนอนท่ามกลาง สายฝนนะคะ แบบนี้เลย โอ้ ฝนตกแล้วโอ้โห เขาบอกว่าไม่ไกลนะคะเดินมาได้สักห้าร้อยเมตรแล้วค่ะ โอ้ เมทิพหายไปแล้ว สงสัยเข้าห้องน้ำ ป้าโถ ฝนตก แบบนี้เลย ยังไม่ถึงนะคะ ถามสาวๆก่อนเคยกินไหมสาวๆเคยกินด้วงไหมคะ น้องเคยกินด้วงไหมคะ
เคยค่ะ
เคยอยู่เนาะชอบกินเนาะ
ค่ะ
ปกติเอามาทำอะไรกิน
<laughs> บอกว่าชอบไหม ไม่ชอบ
อ๋อ
ชอบกินเท่าไหร่
<laughs> อ๋อ
หาได้
หาได้แต่ไม่ค่อยชอบกิน
หาได้ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้กิน เพราะว่าไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> หายากหายากใช่ค่ะ
จ้ะ หายากเลยเนาะ กว่าจะได้กินนี่พ่อ ต้องใช้แรงนะคะและความชำนาญเนาะ อากาศดีดี นี่นะคะต้นไม้ที่ล้มเรียบร้อยแล้วนะคะล้มเองตามธรรมชาติด้วงจะมาอยู่ประประมาณนี้นะคะ ชาวบ้านเขามาเก็บแล้วนะคะจุดนี้ นี่ ที่นี่เวียงแหงนะคะเรามาหาด้วงไม้กัน ช่วงก่อนไปหาที่พี่ดองเมืองคองนะคะวันนี้เรามาหาจุดนี้เลย ค่ะ ว้ายฟ้าแลบฟ้าแมบโอ้ไปเชฟเข้าใจ โอ้
ไปนี่เหรอ
สาวๆเจออะไรคะ <laughs> ไหน ตรงไหนคะ
งู
ฮะ
แม่จะ
แมงอะไรไม่รู้
แม่อะไรก็ที่มันเลื่อมเลื่อมเหรอ
ที่อันกิ้งกือก่อ
เออกิ้งกือ
แมงแสนตีนไหนจ๊ะ
อยู่ใต้ปุ่น
ใต้ อ๋อ
แลบก็ได้แหละ
นี่
ครับตอนนี้ก็มาสมทบกับเราครัวของเองแล้วนะ
ใช่ที่ไปที่ไปไหนมาเจ้า
ครับ เมื่อกี้ไปเอาสัมภาระมาเสบียง
อ๋อนึกว่าเข้าห้องน้ำ
น้ำขนมนะเพื่อเอาไว้กินกลางทางนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเดินเท้าเข้าป่านะโดยมีนายพรานนำทาง ฝนตกนะครับตอนนี้
เย็นเย็น เนาะ
ครับ หวังว่ามันน่าจะ ตกมากกว่านี้นะมีกระท่อมกลางนาด้วย
เห็นไหมฝน
อ๋อต้องลงทางนี้เหรอครับ
ไอ้ปั๊มแบบโอ้
นี่แหละ
โอ้โห
เดี๋ยว
มาเลยแล้วนะ
โอ้เสียงฟ้าร้องน่ากลัวมากเลย
เนี่ย เป็นไรพักเธอพี่ที่เขาเจ้าของ เขาจะว่าเขาจะว่าเลย
อ๋อ
ไว้
สวย
ไปเร็วแล้วนะ
กระท่อมน้อยตรงนี้นะ อ๋ออยู่ข้างหน้านู่นเอาของมาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
คุณลุงไปไหนน่ะ
จะไปดูก่อน
สำรวจทางก่อน ครับโอ้
เลงปลา
ตามรับชมนะ
มีหัวก่ะ
โอ้ มี ของป่าเราหาไหม ครับ มีลูกออสเหรอ
หัวป่า
ครับโอ้โหฝนตกนะตอนนี้นะไป ลุยต่อครับ โอ้โหฝนฟ้าไม่เป็นใจครับ เดินมาสักพักหนึ่งก็จะมีกระท่อม มีควาย โอ้โหนี่ถ้าเกิดปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งคงจะเขียวขจีสวยมากเลยนะ
ตรงนี้เปิ่นเก็บข้าวโพดไปละ
นี่ปลูกข้าวโพดเหรอครับ
ค่ะเป็น
แต่หักไปแล้ว
หักไปแล้ว
ครับ
ไปดูควายตรงนู้นสวยมากเลย
ครับนู่น
เดินไปตรงเนี้ยข้างล่างเนี่ย สวย มีนกด้วยอ่ะ
มีเลี้ยงควายอยู่ข้างหน้านู่นนะครับ โอ้โห อ่ะเก็บสัมภาระก่อนครับ โอ้ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกแล้วครับก็มา พักยกกันตรง กระท่อมน้อยๆแห่งนี้นะ นะ กระท่อมชาวบ้านนะครับ เรียง พักยกก่อนไหม
หลบฝนก่อน
ครับ สาวๆ
หลบ
เจอกันครั้งแรก
ฝนกัน
โหดเลยนะครับ ก็พักยกกันแป๊บนึง โอ้โห แต่ว่านายพรานไปเซอร์เวย์ให้เราละฝั่งนู่นครับ
เดี๋ยวมาละมาละเอาไปได้รับ
ครับ
นนนน
ดูเรา
อ๋อตอนนี้มา
ก่อไฟก่อน
ก่อไฟกันก่อนครับเพิ่มความอุ่นอบอุ่นให้กับร่างกายครับ
สาวพักก่อน
ครับ
แค่บัตเตอร์
ให้สาวๆมาพักก่อนน้องแพรแล้วก็น้องออนอันนี้รุ่นเดียวกับน้องลูกแพรหรือเปล่าครับเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันอ๋อ
อะไรกันเนี่ยโอ้
นี่ก่อไฟกันก่อนนะ โอ้สาววันนี้ก่อไฟเก่ง
ว่ามาแค่นี้ เราเอาอย่างแบบมีด
อ่ะคุณพ่อมาขุดร่องน้ำเพื่อที่ระบาย
ให้น้ำเข้ามาใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
โอ้โหนี่เรายังไม่ได้วัตถุดิบนะแต่ว่าเจอฝนไล่เรานะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะ
แน่น
บรรยากาศก็มืดฟ้ามัวฝนเหลือเกินแต่ก็สู้เนาะ
สู้ค่ะ
มาติดตามรับชมกันด้วยได้ว่าเราจะรอดไปกับเหตุการณ์นี้ไหมครับ
รอดแน่นอน
อ่ะ โอ้ ดังไฟกันก่อนนะครับนี่สาวๆ
ก่อไฟ
ปกติทำอาหารกันบ่อยไหมครับสาวๆอ๋อทำบ่อยเมนูที่ชอบนี่คือเมนูอะไรครับ
ทำบ่อยค่ะ
ข้าวเบอร์อ๋อข้าวเบอร์ก็คืออาหารชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับเป็นอาหารขึ้นชื่อนะ นี่ดูน้องๆมาก่อไฟก่อน
เออแล้วมาอะไรไปเลยบอกเขาเท่าเนาะ
อ้าว
คิดว่าเราจะทำอาหารกันตรงนี้เปล่าครับคุณพ่อหรือว่าที่อื่น
ได้หมด
ได้หมด
ได้หมดอ่ะ
ถ้าใกล้นอนก็
ได้หมดเลยเนาะ
ได้หมด
ตรงไหนก็ได้นะแต่ว่า
ตรงนี้แหละ
ถ้า
ประเด็นเราต้องได้
ได้เวลาได้เวลาไหนก็เอาฮะนะ
ได้ได้ต้องหาวัตถุดิบให้ได้ก่อนนะพ่อเนาะครับ
ครับ ถ้าได้พื้นที่นั่นก็ เอาจุดนั้นเนาะ
ครับได้ก่อไฟก่อนโอ้ตรงนี้มี มีดมีฟืนให้เรานะครับโอ้
ถ้าถ้ากูจะเริ่มจะเริ่มมาจ่อแล้ว
พ่อก็ทำความสะอาดครับ
เที่ยวห้างก่อน ก่อนห้องห้างก่อนภาษากะเหรี่ยงนี่
นี่มึง เรื่อง ฮะ
เนี่ยห้องอย่าง
เด
แด
เด
แด
บ่อก็ได้แดก็ได้
เดเดโปก็ได้
ครับ
บ่อ
เดก็ได้
ถ้าถ้าถ้าแดนี่เป็นห้างถ้าปอนี่เป็นเหมือนกระท่อม
ก็ได้บอกก็ได้ค่ะ อ๋อบอกกระท่อม
ปอ
บอก
แดห้าง
ปอ
บ่อ
อืมเบาะเนาะ
ปอปอ
เปาะ
ปอปลา
ปอ
ปอปลาเปาะเปาะแปลว่ากระท่อม
ปอนี่กับ
แต่ถ้าแดแปลว่าห้าง
เดนี่
อ๋อเนี่ยภาษากะเหรี่ยงนะ ก่อไฟก่อนครับ
จำง่ายกว่าภาษา อาขาหรือเปล่าพี่
ครับ แต่ละท้องถิ่นภาษาก็ไม่เหมือนกันนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราอยู่เด
ช่วงก่อนเราจะอยู่กับอ่าเหล่าน้องๆอาขามงลาหูนะรอบนี้ก็กลับมาสู่ชนเผ่า
ค่ะ สาวกะเหรี่ยงอีกแล
กะเหรี่ยงอีก้แล้วโอ้สาวกะเหรี่ยงก็งามงามเนาะ
ว
<laughs> ครับ
ไปลิ
มันเป็นด้วงเสร็จแล้วมันก็จะลอกคราบ
ที่ใครไม่ใช่ไง
ลอกคราบมาแล้วกลายเป็นตัวแบบนี้
อันนี้เด็ก
นี่นี่น่าจะเป็นอันนี้ก็น่าจะแม่น
อันนี้แม่นอยู่
โอ
ดูรูมันพี่เบียร์
้